อาณาจักรหรูพลอย เฌอมาลย์ ปิดทองหลังพระหลังพานแจกฟรี สร้างบ้านแจกฟรีกว่า 30 หลัง อาณาจักรหรูพลอย เฌอมาลย์ ขับฮอ พาแฟนเที่ยวไกลถึงอเมริกา ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งซุปสตาร์ตัวแม่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควรสำหรับพลอย เฌอมาลย์ที่นอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้ว ตอนนี้สาวพลอยก็ยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอีกด้วย สมกับเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอีกหนึ่งคนของวงการ หลังจากที่ขยันทำงานเก็บเงินมาตั้งนานพลอยก็เลยขอตอบแทนตัวเองด้วยการสร้างบ้านหลังใหม่ ใหญ่อลังการ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์คือให้แล้ว พลอย เฌอมาลย์ได้อวดบ้านหลังใหม่สุดอลังการกับห้องแต่งตัว ที่เข้าไปแล้วอาจจะหลงทางก็เป็นได้ โดยล่าสุดสาวพลอยก็ได้เข้าไปติดตามความคืบหน้าพร้อมทั้งโพสต์วิดีโอสตอรี่โชว์บ้านและห้องแต่งตัวสุดอลังการ ที่เธอนั้นบอกเองเลยว่าอาจจะเข้าไปหลงพักก็เป็นไปได้ บินไปพักผ่อนที่อเมริกามาได้พักใหญ่แล้วสำหรับนางเอกสาวสุดแซ่บอย่างพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ และนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างคลอดีนอาทิตยาเครก หรือมะลิจากฮอร์โมน 3 The Final Season และทั้งคู่ก็ได้จะมักอัปเดตภาพบรรยากาศระหว่างไปท่องเที่ยวให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่เสมอ บางภาพก็นำเอาแฟนๆ ฟินกันไปเลยเลยค่ะ เพราะว่าความหวานทะลุจอ ล่าสุดเมื่อวันคล้ายวันเกิดอายุ 39 ปีของพลอย เฌอมาลย์เมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 2564 พลอยก็ได้โพสต์ภาพตัวเองถือลูกโป่งฉลองวันเกิด พร้อมทั้งเขียนข้อความเล่าความรู้สึกว่า เวลาผ่านไปเร็วแต่คงไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ได้มาเจอกับตัวเอง อยากจะขอบคุณที่เรายังมีชีวิตอยู่ และยังมีร่างกายที่แข็งแรงยังมีลมหายใจผ่านมา 39 ปีแล้ว คิดว่าชีวิตได้ทำทุกอย่างที่อยากทำเกือบครบแล้วนะเนี่ย แต่มันก็ยังคงไม่ครบหรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามีอะไรสนุกสนุกอยากทำอีกเยอะ โลกของพลอยยังคงเดินหน้าต่อไป มีความสุขกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย พลอยก็จะมีความสุขกับมันได้เสมอ ปีนี้ก็อายุครบ 39 ปีแล้ว และปีหน้าพลอยก็จะเข้าสู่เลข 4 บอกตรงๆตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรของเพื่อนๆและแฟนคลับทุกๆคนมากๆนะคะ เราจะโตไปด้วยกันและซาไปด้วยกันต่อ เชอร์มาน is happy นอกจากนี้แล้วพลอยก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศตอนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองนิวยอร์กเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดกับคลอดีนและเขียนแคปชั่นว่า 1,000 feet above New York City best birthday gift ever โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆรวมเขาอวยพรวันเกิดกันเป็นจำนวนมาก โดยมีเรื่องราวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ของพลอย เฌอมาลย์ เธอยังได้เป็นเจ้าภาพในการสร้างบ้านพอเพียงเพื่อคนยากไร้หลังที่ 80 ในโครงการของคุณสมชายสิริเทพทรงกรดชายผู้ใจบุญที่มักจะอาสาไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวดอยที่ยากลำบาก บนพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร